สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไตเสื่อมลงแน่ถ้ายังไม่แก้ไขสิ่งนี้นะคะ ไตเสื่อมลงแน่ถ้ายังไม่แก้ไขสิ่งนี้นะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลเสียงดังฟังชัดไหมคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ นะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันสักสิบนาทีนะคะ อาจารย์เปิ้ลขอได้พูดกันพวกเราสักหน่อยนะคะ คิดถึงนะคะ เสียงดังฟังชัดกันไหมคะทุกคนค่ะนะคะ ใครเข้ามานะคะ ทักทายอาจารย์ก่อนเร็วนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องแก้ไขเลยนะคะ ถ้าไม่อยากไตเสื่อมลงนะคะ นั่นก็คือนะคะ เดี๋ยวให้พวกเรามาถึงสักสิบเมื่อกี้เสียงดังไหมคะ บอกก่อน ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงอาจารย์ไหม นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงออกไหมตอบก่อนนะคะ ตอบก่อน ถ้าไม่มีเสียงจะได้ไม่ไลฟ์นะคะ จะได้ไปทานข้าวนะคะ จะได้ไม่ไลฟ์ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเคล็ดลับข้อนี้กันนะคะ ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะที่รัก ได้ยินไหมคะ อยู่ อยุธยานะคะ ได้ยินไหมคะได้ยินแล้วโอเค ได้ยินแล้วไปต่อนะคะ ไปต่อไปต่อนะคะไตเสื่อมลงแน่ๆถ้ายังไม่แก้เรื่องนี้นะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลได้รับข้อมูลเกี่ยวกับคนที่หลายๆคนที่เขาซักมาคุยกับอาจารย์แล้วก็มาให้อาจารย์เปิ้ลดูแลส่วนตัวนะคะ ดูแลเป็น เคสพิเศษเนี่ย เขาผู้คนพูดตรงกันเลยค่ะว่า พอทราบว่าไตเสื่อมน่ะพอทราบว่าไตเสื่อมแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนก็มีความที่จะศึกษาหาความรู้นะคะ ก็ไปศึกษาจากเพจโน้นจากเพจนี้นะคะ แล้วก็จาก Google นะคะ ต่างๆที่แบบโอ้โหเยอะมากเลยบำรุงไตฟื้นฟูไตนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ทีเนี้ยพอเราเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะดูแลไตอยู่แล้วไงบางคนเพิ่งบางคนเนี่ยมาเจออีกที ระยะที่ห้าบางคนมาเจออีกทีระยะที่สี่บางคนมาเจอระยะที่สามบางคนมาเจอระยะที่สองซึ่งมันตกมากนะคะ แล้วก็ไปเสาะแสวงหาความรู้ แล้วนิสัยที่ สิ่งที่สิ่งที่อาจารย์เปิ้ลว่าควรจะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงก็คือ ให้เรายึดหลักในการดูแลตัวเองของที่มันสอดคล้องกับแผนการรักษาของคุณหมอ ยึดหลักการดูแลตัวเองที่สอดคล้องกับแผนการรักษาของแพทย์ค่ะ ทางนี้ทางเดียวค่ะ ปรับทางนี้ทางเดียวไม่มีอาหารเสริมตัวไหน ไม่มียาสมุนไพรทางไหน ไม่มีทางเลือกทางไหนที่จะช่วยฟื้นฟูไตเท่ากับ การรักษาตามแผนการรักษาของแพทย์โดยใช้หลักโภชนะบำบัดค่ะ ทางนี้ทางเดียวพอ นะคะ วันนี้ได้คุยกับ ท่านหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลดูแลส่วนตัวนะคะ ท่านก็ให้ข้อคิดได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็บอกว่า ตอนแรกพอรู้ว่าไตเสื่อมก็ตกใจนะคะ ตกใจแล้วก็ไปเสาะแสวงหาในการที่เราจะปรับดูแลแต่มาเจออาจารย์นะคะ ก็ใช้ความรู้ตามอาจารย์แนะนำนี่แหละ ก็ดีขึ้นมาระยะหนึ่งนะคะ แต่พอสักหน่อยนึงเอ๊ะมีเพื่อนมาแนะนำนะคะ เพื่อนก็หวังดีนะคะ ก็มาแนะนำอะไรเราเนี่ยนะคะ สุดท้ายเราก็เฉไปหน่อยนึงนะคะ ไตก็ตกลงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะค่าไตดีขึ้นนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าคุณอาจจะไม่ต้องเชื่ออาจารย์ก่อนก็ได้ คุณไปศึกษาหาความรู้แต่ขอให้เป็นหลักโภชนะบำบัดที่จะช่วยพวกเรานะคะ ข้อนี้ข้อเดียวค่ะ ไตเราจะไม่แย่ลงไปกว่านี้ แล้วก็ไม่เสื่อมลงกว่านี้ ถ้าเรา มีการ ทำความเข้าใจอะทำความเข้าใจกับอาหารของเราที่มันตรงกับค่าเลือดของตัวเราเองอะค่ะแล้วเราจะหาความรู้จากตรงไหนหนึ่งอ่านผลเลือดให้เป็นนะคะสองก็ไปศึกษาจาก โรงพยาบาลต่างๆนะคะแล้วก็ ศูนย์ไตนะคะที่ที่ดูแลไตที่มา เป็นหลักที่การใช้โภชนะบำบัดควบคู่กับการรักษาของคุณหมอเพราะฉะนั้นทางนี้แหละค่ะเป็นทางที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะจะไม่ต้องเฉยๆไปไหนอีกแล้วนะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยมาในเคสที่ไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้วบางคนเนี่ยมามาเจออาจารย์เนี่ยค่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะให้อาจารย์ช่วยเนี่ยถ้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าห้าเนี่ยอาจารย์จะแนะนำให้คุณไปหาคุณหมอเลยนะคะจะไม่จะไม่เราจะไม่มาพยายามในการปรับปรับปรับพฤติกรรมหรือว่าปรับโภชนาการเพราะมันอาจจะไม่ทันถ้าต่ำกว่าห้านะคะแต่ถ้าถ้าคนไข้ อี จี เอฟ อาร์ เกินห้าขึ้นไปเนี่ยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเปอร์เซ็นต์ที่แบบที่ที่ดีเยี่ยมเลยก็ประมาณร้อยกว่าประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบห้าคือแบบไตสวยมากแต่พออายุเยอะขึ้นมีโรคประจำตัวมากขึ้นกินเค็มกินอาหารไม่เป็นเวลาดื่มน้ำน้อยกินโปรตีนเยอะนะคะ กินน้ำซุปกินน้ำแกงกินน้ำจิ้มต่างๆกินเค็มมากๆไตก็เสื่อมลงเสื่อมลงถ้าเราอยากจะดีขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมาปรับพฤติกรรม ที่สอดคล้องกับผลการรักษาของคุณหมอเพื่อที่จะให้ค่าไตของเราเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นฟื้นฟูไตได้มากขึ้นถามว่าฟื้นฟูได้ไหมฟื้นฟูได้จริงๆค่ะนะคะย้ำอีกทางหนึ่งว่าฟื้นฟูได้จริงๆค่ะถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจจริงๆนะคะเพราะนั้น ในระยะเวลาที่ยิ่งโดยเฉพาะเป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า เนาะเราเราไปหาแบบ ไปหาทางเลือกที่มันไม่ใช่เป็นทางโภชนบำบัดนะคะ มีแต่มีลังลังแต่จะทำให้ไตเสื่อมลง ทำแต่ให้ทำไตเสื่อมลงเพราะฉะนั้นรีบปรับพฤติกรรมการ กินวันนี้ให้สอดคล้องกับหลักโภชนบำบัดให้ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ขั้นต้นคิดอะไรไม่ออกนะคะถ้าคิดอะไรไม่ออกข้อนี้ก็คือให้ลดความเค็มลงให้มากนะคะลดความเค็มลงให้มากทำกับข้าวให้ใส่เครื่องปรุงนะคะโซเดียมเนี่ยเลือกเอาหนึ่งอย่างสมมุติว่าเราเคยใส่ซอสใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่ผงชูรสสมมติเนาะเลือกเอาหนึ่งอย่างเท่านั้นแล้วใส่นิดเดียวข้อแรกเลยข้อแรกเลยก่อนไปทำอย่างอื่นเลยก่อนจะมาเจออาจารย์ด้วยซ้ำไปพอรู้ปุ๊บไตเสื่อมปั๊บรีบปรับตรงนี้นะคะแก้เรื่องนี้ไปก่อนอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยแก้ตามนะคะและโดยเฉพาะคนที่ไตระยะท้ายๆ สาม บี สี่ ห้า นะคะ ก็คงไม่ได้แค่เรื่องโซเดียมละนะคะโปรตีน โปรตีนชนิดโปรตีนโซเดียมชนิดโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสดื่มน้ำออกกำลังกายกินเป็นเวลาไม่เป็นเวลาสอดคล้องกันหมดเลยค่ะผลไม้ผักผึกมาหมดเลยค่ะทีนี้เพราะนั้นถ้าในวันที่ไตของเรายังไม่ได้เสื่อมขนาดนั้น เรารีบปรับโภชนาการตั้งแต่วันนี้แต่ถ้ามันเสื่อมถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องเคร่งครัดแล้วก็ต้องตั้งใจจริงๆในการที่จะฟื้นฟูไตของเราที่เหลืออยู่แม้จะน้อยแต่เราก็ตั้งใจนะคะนะคะที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าต้องต่ำกว่าสามสิบจึงคือจริงๆเราพบหมออายุรแพทย์ก็ได้ค่ะนะคะพบอายุรแพทย์ก็ได้อายุรแพทย์ท่านก็จะบอกได้นะคะเพราะนั้นเฉพาะทางโรคไตคุณหมอเฉพาะทางโรคไตก็อาจจะต้องให้ถึงไตระยะที่ ที่จะแตะระยะที่สี่อะค่ะเพื่อที่จะเตรียมเตรียมบำบัดทดแทนไตหรือว่าฟื้นฟูไตอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลาที่สามารถทำได้แต่ย้ำเลยนะคะว่าไม่มียาตัวไหนที่จะช่วยทำให้ไตดีขึ้นค่ะถ้าคุณไม่ปรับพฤติกรรม ถ้าคุณไม่ปรับพฤติกรรมนะคะถ้าคุณไม่ปรับพฤติกรรมการบริโภคนะคะแล้วก็พฤติกรรมการอยู่การกินการใช้ชีวิตเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ที่อาจารย์เปิ้ลมาเจอเคสน้องที่อยู่สุพรรณบุรีเนี่ยนะคะน้องที่เป็นเจ้าของร้านกุ้งเผาเนี่ย มาเยี่ยมเขามาหาเขาแวะมาหากันนะคะเขาให้อาจารย์เปิ้ลดูแลส่วนตัวแล้วน้องก็ ตกใจมากเพราะว่าค่าไตเป็นระยะที่สี่แล้วน้องอายุยังน้อยนะคะก็กังวลใจก็เศร้าเยอะเลยแหละค่ะก็ประมาณร้องไห้ด้วยนะคะแบบแต่พออยู่กับอาจารย์เปิ้ลคือแต่น้องเขาเชื่อมั่นอาจารย์ไงนะคะเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่อาจารย์อาจารย์แนะนำแล้วเขาก็ให้อาจารย์เปิ้ลดูแลคอร์สส่วนตัวเป็นตัวส่วนตัวเขาอะค่ะอาจารย์เปิ้ลก็ให้กำลังใจไปด้วยให้ความมั่นใจให้กำลังใจให้วิธีปฏิบัติน้องทำตามน้องทำตามน้องทำตามทั้งตามทั้งที่ยังสงสัยนะทำตามทั้งที่ยังสงสัยนะแต่มั่นใจอาจารย์สุดท้ายนะวันนี้ค่า อี จี เอฟ อาร์ ของน้องขยับขึ้นตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเป็นไตระยะที่ สาม บี ขึ้นมาแล้วเนี่ย รอดการฟอกแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะไม่เฉยๆไปทางไหนนะคะเราจะไม่เขาเรียกว่าเราจะไม่วอกแวกนะคะให้ไปเส้นทางนี้ให้ถูกทางแล้วเราก็จะ ไม่ต้องฟอกไตนะคะ ไม่ต้องไปหาทางไหนอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะอาจารย์ว่าทางโภชนบำบัดนี้เป็นทางที่ ถูกต้องเหมาะสมสอดคล้องที่สุดแล้วนะคะขอให้พวกเรามั่นใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์มาสอนทุกวันเนี่ยนะคะ เป็นฟรีๆสอนฟรีมาตั้งกี่ปีแล้วเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติม ให้เราได้มาดูแลไตในช่วงแล้วเวลาที่เรายังมีไตให้ได้ดูแลห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปอร์เซ็นต์คุณสามารถฟื้นดีขึ้นได้แต่คุณต้องตั้งใจจริงๆอย่าชิลแบบอย่าแบบสบายใจมากเกินไปนะเว้ยอาจารย์บอกว่า อี จี เอฟ อาร์ ขนาดนี้ไม่ต้องฟอกเว้ยอย่าคิดแต่ว่าไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้ค่ะคุณต้องปรับพฤติกรรมการกินตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะหรือว่าค่าไตเราเหลือน้อยๆอยากให้อาจารย์เปิ้ลดูแลส่วนตัวคุณทักมานะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลจะจับมือคุณแล้วก็ไปด้วยกัน ให้คุณฟื้นฟูไตโดยที่ ชะลอการฟอกไตออกไปให้นานที่สุดคือแบบไม่ต้องพูดถึงเลยหลายท่านเนี่ยคุณหมอไม่พูดถึงเรื่องฟอกไตเลยนะคะนั่นหมายความว่าคุณอยู่ได้แบบสบายใจสบายไตนะคะเนาะโอเคไหมคะ วันนี้อยู่อยุธยาสัญญาอาจจะไม่ค่อยดีขอให้ทุกคนนึกถึงเพลงอย่าปล่อยมือนะคะจะได้มีกำลังใจกำลังใจที่ดีจากอาจารย์ค่ะถูกต้องค่ะนะคะอาจารย์เปิ้ลก็อยู่กับพวกเราทุกวันนี้แหละนะคะไปไหนก็เนี่ยเมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์นี่รู้สึกอยู่ไม่ถูกเลยแล้วสัญญาณก็ไม่ค่อยมีนะคะสัญญาณเน็ตก็ไม่ค่อยมีนะคะไข่ขาวเป็นโปรตีนบริสุทธิ์ใสๆเพียวๆค่ะกินเข้าไปแล้วร่างกายได้ประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยของเสียไม่มีเลยนะจ๊ะเพราะนั้นไข่ขาวกินไปเถอะจ้านะคะสวัสดีนะคะทุกคนคุณวิไลวันคุณจำเนียนคุณแอมปนัดดานะคะคุณโอสุรศักดิ์คุณจันทนีนะคะฟ้าใสนะคะให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะนะคะ คุณจิ๊กซอนะคะโอเคนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็อาจจะเอานี้อาจารย์เปิ้ลก็อาจจะ พบพวกเราน้อยหน่อยแต่ว่าก็มาให้ความมั่นใจนะคะว่าพวกเรา จะไม่ต้องฟอกไตถ้าเราดูแลไตได้ถูกทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะส่วนใคร ในช่วงนี้ยังทำอาหารไม่ได้ยังไม่ค่อยคล่องหรือว่าไม่มีเวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองอยู่ไกลไม่สะดวกหรืออะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องการคืออยากดูแลพ่อแม่อยากไปทำอาหารอยากลาออกนะแต่ว่างานก็ต้องทำเงินก็ต้องหาเนาะแต่ก็ให้อาจารย์เปิ้ลช่วยดูแลเรื่อง ชุดอาหารสำหรับคนไข้ได้เลยเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลมีน้องนักโภชนาการนะคะน้องจบ food science ด้วยนะคะแล้วก็เป็นนักโภชนาการที่ช่วยควบคุมกำกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการดูแลอาหารของพวกเรานะคะเป็นชุดอาหารพร้อมบริโภคเราเรียกว่าเบนโตะนะคะส่งพวกเรา จันทร์ถึงเสาร์นะคะจันทร์ถึงเสาร์นะคะให้ทุกวันของเราเป็นวันที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าถ้า ในช่วงแรกยังไม่สะดวกอาจารย์เปิ้ลว่าอาหารพร้อมบริโภคของอาจารย์นี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลก็เป็นหมออาหารที่อยากจะช่วยพวกเราให้ค่าไตดีขึ้นท้ายที่สุดนะคะคุณเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะใช้บ้านของคุณเป็นโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็อาหารของคุณก็เป็นยานะคะวันนี้อากาศ ตอนเย็นค่ำแล้วนะคะอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตเข้าบ้านก่อนนะคะไปเผากุ้งก่อนไปกุ้งเผาวันนี้วันนี้ย่างกุ้งค่ะย่างกุ้งน้องนุชนะคะนะคะให้กำลังใจทุกคนอ๋อขออนุญาตสั่งเบนโตะคุณมุ้ยพี่มุ้ยจำได้พี่มุ้ยเชิญเลยค่ะยินดีเลยค่ะสั่งวันนี้วันนี้วันอะไรวันนี้วันอังคารเอ้ยวันนี้วันพุธหรือวันอังคาร จันทร์อังคารวันนี้วันอังคารนะคะพรุ่งนี้มีรอบส่งนะคะถ้าเราทันวันนี้นะคะสามารถส่งได้พรุ่งนี้พร้อมๆกันนะคะให้กำลังใจทุกคนนะคะคิดถึงนะคะคิดถึงสัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะคะลาทุกคนไปก่อนนะคะใครอยากสั่งเบนโตะยินดีเลยนะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะสั่งชุดเบนโตะของอาจารย์เปิ้ลนะคะลาทุกคนไปก่อนนะคะทุกคนค่ะแต่สัญญาสัญญาสัญญากับอาจารย์นะคะว่ากินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะทุกคนนะคะนะคะสอบถามเรื่องชุดอาหารเบนโตะเอ่อแล้วก็พร้อมโปรโมชั่นได้ที่เพจได้เลยค่ะมีโปรโมชั่นส่งฟรีให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนไปย่างกุ้งก่อนนะคะสวัสดีค่ะ